ผมได้ เกณฑ์ สมัครพรรคพวกจาก นักศึกษาชมรมมุสลิมของวคสุราษฎร์ธานีให้มา เชียร์ทีมนารายูไนเต็ดของเราในนัดที่จะไปเยือนสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ผมหวังว่าในนัดที่เจอสุราษฎร์ธานี ของทีมนารายูไนเต็ดเหมือนให้เหมือนเล่นใน บ้านของ จังหวัดนราธิวาสครับผม แล้วผมขอเชิญชวนพี่น้องแฟนๆคนที่จะเดินทางไปยังสุราษฎร์ธานีขอให้รีบๆเดินทางครับ เดี๋ยว กลัว ตัวไม่พอสำหรับท่านครับผมสวัสดีครับ
ฝากให้ชาวแฟนบอลของจังหวัดนราธิวาสมาเชียร์แฟนบอลกันเยอะๆเพื่อลุ้นให้ขึ้นดิวิชั่น1ให้ได้
ตามประกาศ อาคารครับช่างภาพประจำสโมสรนราธิวาสนารายูไนเต็ดนะครับ ก็ยินดีต้อนรับแฟนคลับทุกท่านครับกับสโมสรนารายูไนเต็ดวันนี้เป็นโอกาสดีของแฟนคลับก็นักเตะทุกท่านได้มีโอกาส เปิดบทพร้อมกันนะครับ เป็นวันแรก <coughs> ก็ สิ้นเดือนนี้วันที่26เรามีนัดเจอกันที่สุราษฎร์ครับ เป็นแมตช์แรกของหลังจากวันฮารีรายอครับ ขอเชิญทุกท่านเจอกันที่สนามสุราษฎร์นะครับ โอเคครับ